ฝันว่าโกรธอยู่นะครับมีคำทำนายฝันว่าดังนี้นะครับเขาบอกว่า สำหรับคนที่ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับคดีความและการฟ้องร้องมาก่อนอาจจะหมายถึงการที่คุณมีจิตใจ ของคุณกำลังถูกกดดันจากสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับไม่ว่าความรักการงานการเรียนหรือการเงินให้เกิดความติดขัดนะครับ ขาดความคล่องตัวไม่สามารถดำเนินการใดๆนะครับต่อไปได้หากเป็นเช่นนี้นะครับควรหยุดนิ่งและใช้สติไตร่ตรองจะพบกับทางออกในไม่ช้าและปัญหานะครับ จะผ่านไปได้ด้วยดีครับส่วนเลขมงคลในธนาฝ่ายก็คือเลข445ครับแล้วก็เลข203ครับแล้วก็เลข354ครับแล้วก็เลข45ครับแล้วก็เลข59ครับก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้ครับส่วนตอนนี้อาจารย์ขออนุญาตจบลงแค่นี้ก่อนนะครับได้แล้วครับผมอาจารย์ จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดูมิสทิฟฟานี่สวัสดีครับ